จิตกับความคิดมันก็เหมือนหูกับเสียง เสียงมันก็ดังอยู่ หูก็เลยได้ยิน ความคิดนั่นท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ มันเก็บมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกมันอยู่ภายนอก มันก็มากระทบเข้ากับจิต จิตก็เป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจงคิดเสมอว่าเสียงที่เราไม่ได้ฟังแต่มันได้ยิน จิตที่มันคิดเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเองมันคืออารมณ์ของจิต กลับคืนมารู้ ความคิดนั่นแหละ ความคิดก็ดับลง คิดอีกก็รู้อีก มันก็ดับลงอีก เมื่อเรารู้มันบ่อยๆ ความคิดถี่ขึ้น ความรู้เร็วขึ้น เอาไปเอามามันก็รู้แต่ละครั้งเรียกว่าอภิญญายะ รู้10 หน 100 หน พันหน หมื่นหน แสนหน มันก็จะกลายเป็นสัมโพธายะ ฝึกจนมันเก่งขนาดว่าสัมโพธายะคือรู้พร้อมเฉพาะคิดเมื่อไรตัวรู้ก็รู้พร้อมเมื่อนั้นก็หยุดลงไปเพียงแค่นั้น เหมือนเราหัดอ่านหนังสือ รอใส่สระโอขึ้นมารออรอโอโลโรงอโรง รอเรือสระเอียนอหนู รอเอียเรียเรียนนอเรียนโรงเรียนบอบาบานอบานเอกบานไม่โทบ้าน ปอเอเพเพโรเพศโรงเรียนบ้านเพศอันนี้หัดอ่านใหม่ แต่พอเก่งๆเข้านั่งรถผ่าน ไม่ได้จอดอ่านโรงเรียนบ้านเพศ จากตัวใดอยู่ใส่ไปยังจังใดอ่านความคิด มันคิด เราอ่าน ถือว่าความคิดนั้นมันมาให้เราอ่านให้มันทันรู้ให้มันทัน ถ้าเรารู้มันก็หยุดทันทีเลยมันก็ อ่านทันจึงบอกว่า อ่านใจตนให้มันออก จึงจะบอกใจได้จึงจะใช้ใจเป็นจึงจะเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น นี่มันคิดให้เราอ่านว่าโอ้นี่คิดแล้วฉันไม่ได้คิดมันก็หยุดมันคิดอีกก็อ่านอีก จนมันรู้กันเองโดยอัตโนมัติ